สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับในเดือนกันยายนนี้นะครับความวุ่นวายต่างๆก็จะหายจากคุณไปเสียทีคุณก็จะได้รับรู้ได้ถึงความรู้สึกของความปกติเสียที ส่วนในเรื่องการเงินคุณก็ยังคงแข็งขันในเรื่องของการหาเงินหาทองอยู่ยังคงมีเงินทองเข้ามาอยู่และเดี๋ยวพอหลังกลางเดือนนะครับดาวการเงินของคุณก็จะกลับมาเดินปกติมันก็จะไม่ค่อยอื้อไม่ค่อยอืดแล้วและถ้าเป็นเรื่องการงานในเดือนนี้ก็จะเป็นช่วงที่เรื่องการงานของคุณเนี่ยอยู่ในช่วงที่ดีจริงๆและในเรื่องของความรักนะครับเป็นช่วงที่ความวุ่นวายจะหายไปจากเรื่องความรักของคุณและความสดใสจะกลับเข้ามาแทน และเรื่องโชคลาภนะครับในช่วงต้นเดือนเนี่ยก็ยังคงพอมีโชคลาภอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนักแต่หลังจากนั้น เหมือนเรื่องของโชคลาภจะดูไกลชาวลัคนาราศีธนูออกไปเราลองมาดูรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับพบกับผม Ooh Chatuchak ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูกันนะครับว่าในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยชาวลัคนาราศีธนูเขาจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนอื่นก็ต้องบอกนะครับว่า นี่เป็นการทำนายแบบรวมของชาวลัคนาราศีธนูนะครับไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เรามาเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีธนูกันนะครับดาวตัวตนของชาวลัคนาราศีธนูก็คือดาวพฤหัสนะครับซึ่งในเดือนกันยายนนี้นะครับดาวพฤหัสก็ยังโคจรอยู่ในราศีธนูนะครับอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรนะครับนอกจากได้ตำแหน่งเกษตรแล้วครับดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยก็ยังได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ของลัคนา ราศีธนูด้วยนะครับแล้วก็เป็นอุดมเกณฑ์ด้วยนะครับเป็นกมุตเกณฑ์ด้วยนะครับซึ่งหมายถึงว่าดาวพฤหัสนี้มีความเข้มแข็งอย่างมากนะครับและดาวพฤหัสก็ยังโคจรอยู่ร่วมกับดาวเสาร์นะครับซึ่งดาวเสาร์เนี่ยมาจากเรื่องของการเงินนะครับกระดุมพระเพราะฉะนั้นคุณเองก็ยังคงขมักเขม้นนะครับตั้งหน้าตั้งตากับการหาเงินหาทองต่างๆพยายามปรับเปลี่ยนวิธีการพยายามปรับปรุงต่างๆในเรื่องของการหาเงินหาทองเข้ามาซึ่งในช่วงต้นเดือนเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของสภาวะความเครียดเกิดขึ้นมากหน่อยนะครับเพราะว่าในช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวศุกร์นะครับเขายังโคจรอยู่ในราศีเมถุนซึ่งดาวศุกร์เนี่ยเขามองไปก็คือเล็งไปเนี่ยไปเจอกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกันและดาวของคุณเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวเสาร์มันก็เลยส่งผลเอฟเฟกต์ให้คุณเองก็มีเรื่องของความเครียดความหดหู่ความรู้สึกผิดหวังนะครับจากการที่ดาวคู่ศัตรูเขาเล็งกันนะครับ แต่เดี๋ยวพอ หลังวันที่สองกันยานะครับดาวศุกร์เขาก็ย้ายออกไปเพราะฉะนั้นในเรื่องของความเครียดความกังวลความหดหู่เนี่ยมันก็จะลดลงและพอหลังวันที่สิบกันยานะครับดาวราหูเขาก็ย้ายออกไปอยู่ราศีพฤษภนะครับเพราะฉะนั้นตัวตนของคุณจากที่เมื่อก่อนนะครับมีความวุ่นวายของการที่ราหูอยู่ในช่องนี้นะครับแล้วก็ความวุ่นวายที่เกิดจากคนรอบข้างมาวุ่นวายนะครับแล้วเวลาที่ดาวราหูเล็งดาวพฤหัสมันจะทำให้เวลาทำอะไรเนี่ยมันจะได้ผลไม่ค่อยเต็มที่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่พอดาวราหูย้ายออกเพราะฉะนั้นความวุ่นวายหายออกไปนะครับแล้วก็ตัวตนของคุณเองเนี่ยเวลาทำอะไรมันก็จะได้ผลเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ในช่วงที่ดาวกำลังจะย้ายออกนะครับในช่วงนั้นนะครับใกล้ๆกับวันที่สิบนะครับหรือว่าวันที่สิบไปนิดหน่อยประมาณนี้มันเป็นช่วงที่ดาวเขาย้ายออกเนี่ยก็อาจจะต้องระวังนะครับเรื่องของคนรอบข้างเพื่อนฝูงนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องของการร้องเรียนอะไรต่างๆนะครับอาจจะมีระวังไว้นิดนึงเพราะว่า อาจจะเป็นเอฟเฟกต์ของการที่ดาวย้ายเขาเรียกว่าดาวมันจะถีบนะครับ และดาวราหูเขาเป็นดาวใหญ่ก็อาจจะมีระวังบ้างแต่ก็ไม่ใช่หมายความว่ามันจะต้องเกิดนะครับพอหลังสิบกันยานะครับคุณก็จะรู้สึกความวุ่นวายหมดไปนะครับทำอะไรได้เต็มที่ และเดี๋ยวพอสิบแปดกันยานะครับดาวเสาร์เขาก็จะเริ่มมาเดินปกติ แล้วก็พอยี่สิบสองกันยาดาวพฤหัสก็จะกลับมาเดินปกติเพราะฉะนั้นเวลาที่ดาวตัวตนของคุณเนี่ยกลับมาเดินปกติมันก็จะสามารถทำอะไรได้เต็มที่เต็มศักยภาพคุณเองก็จะมีความสมบูรณ์เต็มศักยภาพที่คุณควรจะมีนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยถึงแม้จะอยู่ในบ้านตัวเองมีความเข้มแข็งนะครับมีความสะดวกสบายมีความต่อเนื่องแต่ว่าดาวมันเดินถอยหลังมันก็อาจจะมีศักยภาพไม่เต็มไม่สมบูรณ์เต็มที่ เพราะฉะนั้นพอดาวกลับมาเดินปกติมันก็จะมีศักยภาพความสมบูรณ์ความเข้มแข็งเต็มที่เท่าที่ควรจะเป็นแต่สำหรับในเรื่องของความคิดความสร้างสรรค์นะครับช่วงหลังวันที่สิบเจ็ดกันยานะครับดาวอังคารเนี่ยนะครับเป็นเจ้าของช่องปุตตะปุตตะหมายถึงความคิดอะไรใหม่ๆความสุขนะครับลูกน้องบริวารเนี่ยดาวอังคารเขาจะเดินถอยหลังนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยจะบอกว่าบางทีในเรื่องของไอเดียเรื่องของความคิดความสร้างสรรค์ในตอนนั้นของคุณนะครับก็อาจจะดูมึนๆดูตื้อๆไปบ้าง ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันเป็นเอฟเฟกต์จากการที่ดวงดาวเขาเดินถอยหลัง มาดูเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีธนูกันนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวเสาร์นะครับเป็นเจ้าของช่องกระดุมพระซึ่งในเดือนกันยายนนี้นะครับดาวเสาร์ก็ยังโคจรอยู่ในราศีธนูโคจรอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสนะครับดาวเสาร์อยู่ในราศีธนูเนี่ยในตำแหน่งนี้นะครับ ดาวเสาร์เนี่ยก็ได้องค์เกณฑ์ด้วยของลัคนาราศีธนูนะครับเพราะฉะนั้นดาวเสาร์ก็ถือว่ามีความแข็งแรงมีความเข้มแข็งในระดับหนึ่งเลยนะครับนั่นหมายความว่าดาวการเงินของคุณก็มีความแข็งแรงมีความเข้มแข็งในระดับหนึ่งเลยแล้วก็ อยู่ร่วมกับตัวตนของคุณก็หมายความว่าในเรื่องของการเงินการทองคุณก็ยังคงขมักเขม้นตั้งใจในการหาเงินหาทองเข้ามาแล้วก็มีเงินทองเข้ามา แต่ในช่วงต้นเดือนเนี่ยอาจจะมีสภาวะของความเครียดอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าในช่วงต้นเดือนดาวศุกร์เนี่ยเขายังอยู่ในช่องราศีเมถุนซึ่งเป็นคู่ศัตรูซึ่งยังเล็งอยู่กับดาวการเงินของคุณก็อาจจะมีเรื่องของการผิดหวังในเรื่องการเงินนะครับบางทีตั้งใจไว้คาดหวังไว้แล้วไม่ได้ดังที่ตั้งใจก็อาจจะมีผิดหวังบ้างมีทุกข์ใจมีเศร้าใจบ้างนะครับแต่พอหลังวันที่สองนะครับดาวศุกร์เขาก็ย้ายออกเพราะฉะนั้นในเรื่องของความเครียดความทุกข์ใจในเรื่องการเงินของคุณก็จะ เบาบางลงไปและพอสิบกันยาดาวราหูย้ายออกอีกนะครับมันทำให้ดาวพฤหัสที่อยู่ร่วมกับดาวการเงินของคุณเนี่ยไม่มีอะไรมาลดทอนประสิทธิภาพลงเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้คุณเองเนี่ยในเรื่องการเงินก็จะสามารถหาเงินหาทองเข้ามาได้มากขึ้น มีความเข้มแข็งในการหาเงินหาทอง และพอสิบแปดกันยายนนะครับดาวเสาร์เนี่ยปกติณตอนนี้นะครับเขาเดินถอยหลังอยู่แต่เดี๋ยวพอสิบแปดกันยายนเนี่ยดาวเสาร์จะเดินเป็นปกติเพราะฉะนั้นเวลาที่ดาวการเงินกลับมาเดินปกติ มันก็จะส่งผลให้ในเรื่องของการเงินเนี่ยก็จะเร็วขึ้นกว่าปกติเพราะปกติเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยเขาให้ผลช้าอยู่แล้วและเวลาดาวเสาร์เดินถอยหลังมันก็ยิ่งช้าไปใหญ่แต่พอดาวเสาร์กลับมาเดินปกติอย่างน้อยความเร็วในการเข้ามาของเงินนะครับหรือกระแสของเรื่องเงินเนี่ยมันก็อาจจะเร็วขึ้นกว่าเดิมแต่ในเรื่องของการลงทุนของเรื่องการเงินนะครับในช่วงหลังวันที่สิบเจ็ดนะครับก็อาจจะต้องเตือนให้ชาวลัคนาราศีธนูอาจจะต้องลองพิจารณาให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าในช่วงนั้นนะครับดาวปุตตะ นะครับดาวอังคารเนี่ยเจ้าของช่องปุตตะเนี่ยปุตตะหมายถึงลูกหลานหมายถึงการลงทุนก็ได้หมายถึงความคิดสร้างสรรค์ต่างๆอะไรใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการลงทุนเนี่ยดาวการลงทุนมันเดินถอยหลังมันก็อาจจะเป็นอะไรที่มันอาจจะดูยังไม่ค่อยชัดเจนหรือยังไม่ค่อยแน่นอนนะครับแล้วก็อาจจะต้องให้คุณพิจารณาให้มากๆเพราะว่าบางทีเนี่ยบางทีมันอาจจะเกิดจากการประมาทเลินเล่อ ก็ได้นะครับเพราะว่าดาวอังคารเวลาอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูมันเป็นเรื่องของความ คิดหรืออะไรผิดๆนะครับตัดสินใจอะไรผิดๆคิดผิดๆเพราะว่าดาวอังคารมักจะเป็นคนคิดไวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ดาวอังคารเนี่ยมันตรีโกณถึงดาวการเงินของคุณด้วยเหมือนกันนะครับ ดาวอังคารกับดาวเสาร์เนี่ยเขาก็เป็นคู่ศัตรูกันอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันก็จะเกิดความขัดแย้งเพราะฉะนั้นเวลาคู่ศัตรูถึงกันในเรื่องการลงทุนเวลาที่ดาวเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องระวังในเรื่องการลงทุนอาจจะต้องพิจารณาให้มากขึ้น มาดูเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีธนูกันนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานนะครับก็คือดาวพุธนะครับเจ้าของช่องกัมมะซึ่งในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับดาวพุธเขาก็โคจรอยู่ในบ้านตัวเองนะครับอยู่ในราศีกันเพราะฉะนั้นเวลาที่ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งตรงนี้นะครับก็ได้ทั้งตำแหน่งเกษตรอยู่ในบ้านตัวเองมีความเข้มแข็งมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งอุดหรือมหาอุดนะครับก็มีความสูงส่งคือดาวมีกำลังสูงนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องการงานของชาวราศีธนูนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเดือนที่ดีเลยนะครับการงานก็จะออกแนวมั่นคงแล้วก็จะได้รับความสำเร็จดีนะครับแล้วก็พอวันที่สิบเจ็ด กันยานะครับดาวอาทิตย์เขาก็ย้ายเข้ามานะครับมาร่วมกันดาวอาทิตย์เนี่ยมาจากเรื่องของสุภะเรื่องของความเจริญความก้าวหน้าการได้รับการสนับสนุนเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่สิบเจ็ดถึงสิบเก้ากันยาเนี่ยจะเป็นช่วงที่ดีที่บางทีเรื่องของตำแหน่งเรื่องของเอ่อการได้รับการสนับสนุนช่วงนี้ถือว่าจะเป็นช่วงที่ดีมากๆและพอหลังสิบเก้ากันยาดาวการงานของคุณก็ย้ายออกนะครับไปสู่ราศีตุลไปสู่ในเรื่องของภพลาภะลาภะหมายถึงโชคลาภความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเวลาที่ดาวการงานไปสู่เรื่องของโชคลาภความสำเร็จนั่นก็แน่นอนครับหมายความว่าในเรื่องการงานของคุณเนี่ยจะมีความสำเร็จที่ดีขึ้นมีความสำเร็จที่มากขึ้นแล้วก็อาจจะมีงานเสริมงานเพิ่มเข้ามาด้วยแล้วก็เวลาทำงานเนี่ยบางทีมันจะสำเร็จได้ง่ายขึ้น แต่ตอนที่ดาวพุธนะครับโคจรไปอยู่ในราศีตุลเนี่ย ดาวพุธเขาจะไปเดินแบบเดินมนก็คืออยู่นิ่งๆประมาณนี้เพราะฉะนั้น ในเรื่องของงานที่มีเพิ่มเข้ามางานที่มีเสริมเข้ามาก็อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากแต่ก็ถือว่ามันก็จะยังมีความสำเร็จได้ดีแล้วก็มีเพิ่มเข้ามาอย่างแน่นอน และสำหรับเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ดาวที่เกี่ยวข้องกับความรักก็คือดาวพุธเหมือนกันนะครับเป็นเจ้าของช่องปัตตนินะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับดาวพุธก็โคจรอยู่ในราศีกันนะครับอยู่ในบ้านตัวเองดาวความรักเนี่ยก็ควรจะมีเรื่องของความสมบูรณ์มีความสดชื่นมีความเข้มแข็งที่ดีนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงต้นเดือนเนี่ยคุณเองก็ยังคงมีเรื่องของความร้อนรนกระวนกระวายใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยที่เขายังโคจรอยู่ในราศีเมถุนเนี่ยดาวศุกร์มันเล็งลัคนามันยังเป็นพินทุบาทอยู่นะครับเขาว่าจะมีความร้อนรนเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคนรัก ซึ่งอาการแบบนี้นะครับก็จะหายไปหลังวันที่สองเพราะว่าดาวศุกร์เขาก็จะย้ายออกนะครับ แล้วก็พอหลังวันที่สิบดาวราหูซึ่งก่อให้เกิดความวุ่นวายปั่นป่วนในช่องเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยซึ่งอยู่ในช่องนี้มานานปีครึ่งแล้วเนี่ยดาวราหูก็จะย้ายออกนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักนะครับความวุ่นวายต่างๆเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับความรักของคุณที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับก็จะมีความเข้มแข็งมีความสดใส และก็มีความชัดเจนมากขึ้นและพอหลังสิบเก้ากันยานะครับดาวความรักของคุณก็เข้าสู่ช่องลาภะ แน่นอนครับเวลาที่ดาวความรักไปอยู่ในช่องของโชคลาภความสำเร็จมันหมายความว่าคุณจะมีโชคลาภในเรื่องของความรัก ถือว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คุณเองก็ดูมีเสน่ห์และก็มีความอิ่มเอมในเรื่องของความรักเป็นอย่างดี สำหรับคนโสดนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยก็จะมีเรื่องของเพศตรงข้ามเข้ามามีปฏิสัมพันธ์ด้วยนะครับเป็นช่วงที่คุณเองก็มีเสน่ห์เป็นช่วงที่คุณเองก็รู้สึกว่าได้รับความสนใจ นะครับเป็นอย่างดี เพียงแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะต้อง พิจารณาให้ดีอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าในช่วงวันที่หลังวันที่สิบเจ็ดกันยายนนะครับดาวอังคารนะครับเขาจะเดินถอยหลังนะครับแล้วก็ยี่สิบสองกันยายนเนี่ยดาวมฤตยูเขาก็เดินถอยหลังซึ่งดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นเจ้าของช่องปุตตะปุตตะหมายถึงอะไรใหม่ๆสิ่งที่มาใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดคุณเป็นคนโสดแล้วคุณมีพบเจอความรักใหม่ๆเจออะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะครับช่วงที่ดาวเดินถอยหลังเนี่ยบางทีคุณภาพ ของคนที่เข้ามาเนี่ยก็อาจจะยังไม่ใช่จุดที่ดีที่สุดแต่แน่นอนนะครับคุณจะต้องมีเรื่องของเพศตรงข้ามเข้ามาข้องเกี่ยวอย่างแน่นอนแล้วถือว่าเป็นช่วงที่ความรักของคุณก็ดูสดใสดูอิ่มเอมดี สำหรับเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีธนูนะครับดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภก็คือดาวศุกร์นะครับเป็นเจ้าของช่องโชคลาภความสำเร็จนะครับในช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวศุกร์เขาก็ยังโคจรอยู่ในราศีเมถุนนะครับอยู่ในภพปัตตนิจริงๆโชคลาภเนี่ยก็จะมาในลักษณะของเพศตรงข้ามนะครับโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของความรักแต่ก็อย่าคาดหวังอะไรมากนะครับเพราะว่าดาวราหูที่อยู่ร่วมกับดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นเรื่องของลักษณะเหมือนกึ่งๆภาพมายาแล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยยังถูกเล็งด้วยดาวเสาร์ซึ่งเป็นคู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้นคุณเองก็อาจจะเกิดเรื่องของการ ผิดหวังการพลาดหวังได้นะครับแต่ถ้าถามว่าในแง่ของเรื่องโชคลาภถ้ามองว่ายังพอจะมีก็อาจจะพอมีได้เพราะว่าดาวโชคลาภมาเล็งลัคนานะครับเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้มีมากหรืออาจจะมีโอกาสที่จะมีความผิดหวังหรือไม่ได้เช่นกันเพราะว่ามีดาวคู่ศัตรูอยู่แล้วคู่ดาวศุกร์กับดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นคู่ของความผิดหวังความพลาดหวัง เพราะฉะนั้นถ้าไม่คาดหวังอะไรมากคุณก็จะไม่ทุกข์นะครับและเดี๋ยวพอหลังวันที่สองนะครับดาวศุกร์เขาก็ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะครับดาวโชคลาภมาสู่เรื่องของภพมรณะมรณะหมายถึงการสูญเสียการที่ไกล นะครับความเปลี่ยนแปลงนั่นหมายความว่าในเรื่องโชคลาภของคุณก็จะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นโชคลาภของคุณมันก็จะเสื่อมลงลดน้อยลงหรือโชคลาภของคุณจะมาจากเรื่องของความสูญเสียเช่นบางทีคุณอาจจะมีโชคลาภจากการที่ต้องเสียของไปอาจจะเป็นการขายทรัพย์สินอะไรต่างๆเหล่านั้นหรือการได้เงินชดเชยเข้ามาหรือการที่มีโชคลาภ มาจากในแดนไกลและสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับถ้าในช่วงต้นเดือนนะครับช่วงที่ดาวศุกร์ยังอยู่สองวันนะครับหนึ่งกับสองถือว่าก็ยังพอมีโชคลาภอยู่บ้างนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับอย่าคาดหวังอะไรมากเพราะว่ามันอาจจะผิดหวังแล้วก็ทำให้ทุกข์ใจได้นะครับเพราะมันมีดาวคู่ศัตรูอยู่ แต่พอหลังวันที่สองไปแล้วนะครับดาวโชคลาภมาอยู่ภพมรณะถ้าพูดกันจริงๆก็เหมือนกับว่าเรื่องของโชคลาภมันเริ่มไกลตัวของชาวลัคนาราศีธนูออกไปยกเว้นว่าจะเป็นโชคลาภจากที่ไกลๆนะครับหรือคุณอาจจะต้องไปเสาะหาในที่ไกลๆเรื่องของการเสี่ยงโชคเรื่องของโชคลาภต่างๆเพิ่มเติมสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับเรื่องของการที่ดาวราหูย้ายราศีนะครับดาวราหูเป็นดาวใหญ่นะครับเวลาย้ายทีก็จะมีอิทธิพลต่อดวงของแต่ละคนเช่นกันนะครับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยการที่ดาวราหูย้ายออกไปเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่าจากเดิมที่คุณมีดาวราหูมาอยู่เนี่ยคุณจะต้องวุ่นวายกับเรื่องของเพศตรงข้ามเรื่องของความรักซึ่งมาจากเรื่องของคนรอบข้างสังคมรอบข้างที่มาเกี่ยวข้อง มันจะเกิดความวุ่นวายแต่พอดาวราหูไปอยู่ในช่องอริมันหมายความว่าความวุ่นวายไปตกอริเหมือนสำหรับคุณความวุ่นวายมันก็จะน้อยลง ถูกไหมครับแล้วก็อาจจะมีผลกับคุณก็อย่างเช่นดาวราหูมาจากเรื่องของสหัชชะเรื่องของเพื่อนฝูงคนรอบข้างเพื่อนฝูงคนรอบข้างไปตกอริคุณเองก็อาจจะไม่ค่อยได้ออกสังคมมากขึ้นคุณเองกับเพื่อนก็อาจจะดู ขัดกัน ก็อาจจะมีการขัดใจกันกับเพื่อนฝูง ซึ่งถ้าเทียบแล้วเนี่ยก็ถือว่าน่าจะเป็นปัญหาที่ดูเล็กน้อยเลยหลังจากที่เทียบกับเวลาที่ดาวราหู เล็งของคุณมาปีครึ่งเพราะฉะนั้นการที่ดาวราหูย้ายไปสำหรับชาวลัคนาราศีธนูถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับคุณจะวุ่นวายน้อยลงชีวิตคุณจะดูเบาสบายมากขึ้นและนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูในแบบสไตล์ของ Ooh Chatuchak นะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วพบกับผมใหม่กับผม Ooh Chatuchak สวัสดีครับ